สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำแจ่วปลาร้าพริกสดทานคู่กับปลานึ่งสูตรนี้ทำง่ายๆครับรสชาติอร่อยพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ก็ให้เราตั้งกระทะครับจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่หอมแดงลงไปเจ็ดหัวครับ กระเทียมสิบสองกลีบ คั่วให้ผิวเกรียมเลยนะครับ ใส่พริกแดงจินดาลงไปยี่สิบเม็ด พริกชี้ฟ้าแดงหนึ่งเม็ด มะเขือเทศสามลูก แล้วก็คั่วให้พริกสุกเกรียมเลยครับ ให้พริกให้มะเขือเทศนะครับมีผิวที่สุกเกรียมส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกเกรียมดีแล้วนะครับปิดแก๊สได้เลย โหกลิ่นหอมมาก ให้เรานำมาแกะเปลือกดำๆออกให้หมดนะครับ พอแกะเสร็จแล้วก็โขลกได้เลยครับหอมแดง กระเทียม เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก็ประมาณหนึ่งหยิบมือครับ โขลกให้ละเอียด ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่พริก โขลกต่อครับ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่แค่บี้ๆนะครับ ใช้สากบี้ๆกดๆลงไป นะครับบี้ๆกดๆพอเละเข้ากันดีแล้วก็พอ เริ่มปรุงรสได้เลยครับ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชา แล้วก็คนให้เข้ากัน สุดท้ายเลยนะครับ ผักชีใบเลื่อยซอย ใส่เล็กน้อยครับ คนให้เข้ากัน <laughs> กลิ่นหอม หอมมาก คอก็ยังเจ็บอยู่นะครับเนี่ย แต่ก็อยากทานเนาะ เสร็จเรียบร้อย ทานกับผักสดผักต้มนี่ตามชอบเลยนะครับ วันนี้จะมีปลานึ่งด้วย น่าทานมาก แจ็คได้เตรียมปลาทับทิมไว้หนึ่งตัวนะครับพร้อมผักเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันน้ำร้อนแล้วครับตอนนี้ นี่สวยงามมากไป ปิดฝานึ่งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย เปิดฝา โอ้โห น่าทานมาก กลิ่นหอม ทีนี้ก็มาชิมกันได้เลยครับ นี่แจ่วของเรา โอ้โห ยังไงครับ น่าทานมากๆ ดูสิ หืม มา เนื้อปลาก่อนเลย เนื้อปลา นี่นะครับ ตักปลามา แจ่วโปะเข้าไป แบบนี้ มะเขือซะหน่อย นี่ครับ ไป อืม อร่อยครับ รสชาติดี ทานคู่กับปลานึ่งก็อร่อย ปลาทอดก็ได้นะครับ หรือจะทานคู่กับหมูทอดก็ได้ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ นี่ครับ เนื้อแจ่ว ให้ดูอีกที กลิ่นหอมมาก อย่าลืมนะครับ ทำตามสูตรนี้อร่อยแน่นอน วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ